สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้เรามานั่งล้อมวงคุยกันสบายๆ ถึงเรื่องที่บอกเลยว่ามันหยดและให้ข้อคิดแบบจัดเต็ม นั่นคือสามก๊ก แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งทำหน้าเบื่อ นี่ไม่ใช่สามก๊กฉบับท่องจำที่เราเรียนกันตอนเด็กๆ แต่เป็น series สุดอลังการสามก๊ก สองพันสิบ ที่ทำให้ตัวละครในตำนานกลับมามีชีวิต มีเลือดมีเนื้อ มีความรัก โลภโกรธ หลง เหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนในที่ทำงานถึงได้เป็นผู้นำทั้งที่ก็ดูไม่ได้เก่งกว่าเรามากมาย ทำไมโปรเจกต์ที่เราวางแผนมาอย่างดีถึงล้มไม่เป็นท่า หรือทำไมการตัดสินใจเสี่ยง แค่ครั้งเดียว ถึงเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล คำตอบของคำถามเหล่านี้ซ่อนอยู่ในเรื่องราวของสามก๊กครับ โดยเฉพาะในตอนที่หนึ่งตังโต๊ะครองเมือง โจโฉลอบฆ่าตังโต๊ะ มันคือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์เป็นเหมือนการจุดไม้ขีดไฟก้านแรก ที่กำลังจะเผาแผ่นดินจีน ให้ลุกเป็นไฟนานนับร้อยปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแค่ตอนแรกตอนเดียวนะครับ แต่รับรองเลยว่าเนื้อหาในตอนนี้จะให้ข้อคิดและแรงบันดาลใจกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารที่กำลังนำองค์กรฝ่าวิกฤต เป็นหัวหน้าทีมที่อยากได้ใจลูกน้อง เป็นพนักงานที่อยากเติบโตในสายงาน หรือเป็นใครก็ตามที่อยากเข้าใจเกมของชีวิตให้มากขึ้น เตรียมเครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณให้พร้อม แล้วไปตะลุยยุคแห่งวีรบุรุษและทรยศไปด้วยกันเลยนะครับ เกริ่นนำเมื่อแผ่นดินไร้ธรรม วีรบุรุษและทรยศจึงบังเกิด ลองนึกภาพตามนะครับ ช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก แผ่นดินจีนตอนนั้นวุ่นวายสุดๆ ฮ่องเต้เป็นเพียงเด็กน้อยที่ไม่มีอำนาจอะไรเลย เหมือน ซี อี โอ ที่เป็นหุ่นเชิด อำนาจที่แท้จริง กลับตกเป็นในมือของเหล่าขุนนางกังฉินที่เรียกว่าสิบขันที ซึ่งกดขี่ข่มเหงชาวบ้านจนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า และในตอนที่แผ่นดินอ่อนแอที่สุด ก็มีชายคนหนึ่งที่มองเห็นโอกาสในวิกฤต เขาคือตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะเป็นขุนศึกชายแดนที่มีกองกำลังอยู่ในมือ พอเห็นว่าเมืองหลวงลกเอียงกำลังปั่นป่วน เขาก็เลยอ้างว่าจะยกทัพเข้ามาช่วยเหลือ แต่ความจริงคือเข้ามายึดอำนาจดื้อๆเลย ตอนที่หนึ่ง ใน series เปิดฉากมาให้เราเห็นความโหดเหี้ยมของตั๋งโต๊ะแบบเต็มพิกัด เขาปลดฮ่องเต้องค์เดิมทิ้ง แล้วตั้งฮ่องเต้หุ่นเชิดองค์ใหม่ที่ยังเป็นเด็กขึ้นมาแทน เพื่อควบคุมได้ง่ายๆ ใครกล้าขัดขวางก็ฆ่าสถานเดียว แถมยังมีลูกบุญธรรมที่เป็นสุดยอดนักรบไร้เทียมทานอย่างหลี่โป้ เป็นองครักษ์ข้างกายอีกต่างหาก บรรยากาศในท้องพระโรงตอนนั้นมันอึดอัดจนหน้าหายใจไม่ออก เหล่าขุนนางตงฉินที่รักชาติได้แต่นั่งก้มหน้ากำหมัดแน่น เพราะถ้าพูดอะไรขัดหูตั๋งโต๊ะแม้แต่คำเดียว คออาจหลุดจากบ่าได้ง่ายๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด วิกฤตผู้นำที่ทำให้ทั้งแผ่นดินต้องลุกเป็นไฟ เรื่องย่อฉบับจัดเต็ม แผนสังหารใต้ลองบัลลังก์ ฉากที่หนึ่งท้องพระโรงที่เย็นเยียบ เรื่องราวเริ่มต้นที่ท้องพระโรงอันโออาแต่บรรยากาศกลับน่าขนลุก ต่างโต๊ะนั่งอยู่บนที่ที่สูงกว่าใคร กว่าสายตามองเหล่าขุนนางเหมือนเพียงมดปลวก อ้วนเสี้ยว ขุนนางที่ซื่อสัตย์ทนไม่ไหว ลุกขึ้น ต่อว่าตั๋งโต๊ะที่บังอาจทิศการใหญ่ ตั๋งโต๊ะชักกระบี่ออกมาทันที หมายจะสังหารอ้วนเสี้ยวให้สิ้นซากตรงนั้น แต่ขุนนางคนอื่นๆ ช่วยกันห้ามไว้ อ้วนเสี้ยวจึงรอดไปได้หวุดหวิด ฉากที่สองน้ำตาของขุนนางผู้ภักดี หลังจากเหตุการณ์ระทึกขวัญในท้องพระโรงเหล่าขุนนางที่ยังภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นก็มารวมตัวกันที่บ้านของอองอุนหนึ่งในขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ทุกคนได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญถึงชะตากรรมของบ้านเมืองที่กำลังจะล่มสลาย แต่ไม่มีใครกล้าพอที่จะลุกขึ้นสู้ ทันใดนั้นมีเสียงหัวเราะดังลั่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงสะอื้น ทุกคนหันไปมองโจโฉนั่นเอง โจโฉพูดประโยคเด็ดที่สะท้อนตัวตนของเขาออกมาว่า ร้องไห้ไปจะมีประโยชน์อะไร ร้องไห้จนถึงเช้าจะทำให้ตั๋งโต๊ะตายได้หรือ คำพูดนี้เหมือนน้ำเย็นที่สาดเข้าไปในทุกคน เป็นการกระตุ้นให้เลิกฟูมฟายแล้ว หันมาลงมือทำอะไรสักอย่าง โจโฉประกาศกร้าวว่า เขาจะเป็นคนไปสังหารตั๋งโต๊ะเอง ตอนที่หนึ่ง ฉากที่สามมีดเจ็ดดาว อาวุธแห่งความหวัง อองอุนเห็นความมุ่งมั่นของโจโฉจึงมอบมีดเจ็ดดาว ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าประจำตระกูลให้ โจโฉรับมีดมาและคุกเข่าคำนับ อองอุนถึงกับน้ำตาไหลกล่าวว่า ความหวังของแผ่นดินอยู่ในมือท่านแล้ว ฉากนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ โจโฉขุนนางระดับกลางกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวละครหลักของประวัติศาสตร์ เขาอาสาทำงานที่ไม่มีใครกล้าทำ มันคือการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ถ้าสำเร็จเขาจะกลายเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน ถ้าล้มเหลวก็แค่ตาย ซึ่งก็ไม่ได้แย่ไปกว่าการมีชีวิตอยู่อย่างไร้เกียรติ ฉากที่สี่เสี้ยววินาทีชี้เป็นชี้ตาย วันใดวันหนึ่ง โจโฉพกมีดเจ็ดดาวซ่อนไว้แล้วเข้าไปหาตั๋งโต๊ะที่ในห้องนอน ทำทีเป็นเอาอกเอาใจ เมื่อสบโอกาสที่ตั๋งโต๊ะนอนหันหลังให้อยู่ โจโฉค่อยๆ ชักมีดออกมา แต่เรื่องกลับตาลปัตร ตั๋งโต๊ะไม่ได้หลับจริง เขามองเห็นเงาของโจโฉในกระจกที่อยู่ข้างเตียง โจโฉ เจ้าทำอะไร ตั๋งโต๊ะพลิกตัวกลับมาถามเสียงเข้ม วินาทีนั้นถ้าเป็นคนอื่น คงขาแข้งสั่น แต่ไม่ใช่สำหรับโจโฉ เขาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในเสี้ยววินาที เขาคุกเข่าลงทันที ทำหน้าตายิ้มแย้ม แล้วพูดว่า ข้ามีของวิเศษจะมอบให้ท่านมหาอุปราช แล้วก็ยื่นมีดเจ็ดดาวให้กับตั๋งโต๊ะอย่างนอบน้อม นี่คือสุดยอดแห่งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และความฉลาดทางอารมณ์
ฉากที่ ห้า การหลบหนีที่จุดประกายสงคราม แม้จะรอดมาได้หวุดหวิดแต่โจโฉรู้ดีว่าอยู่ต่อไม่รอดแน่ จึงรีบขอตัวออกมา อ้างว่าจะไปหาม้าดีๆ มามอบให้ แล้วก็ควบม้าหนีออกจากเมืองทันที ตั๋งโต๊กสั่งปิดเมืองและประกาศจับตายโจโฉทั่วแผ่นดิน การกระทำของโจโฉครั้งนี้ แม้จะล้มเหลวในแง่ของการลอบฆ่า แต่มันสำเร็จอย่างงดงามในการสร้างชื่อเสียง ชื่อของโจโฉผู้กล้าหาญที่ลุกขึ้นต่อกรกับทรยศโด่งดังไปทั่วสารทิศ นี่คือต้นทุนสำคัญที่ทำให้เขาสามารถรวบรวมเหล่าขุนศึก มาตั้งกองทัพพันธมิตร เพื่อโค่นล้มตั๋งโต๊ะได้ในตอนต่อไปตอนที่หนึ่ง แก่นคิดพิชิตใจคนสไตล์สามก๊ก จากตอนที่ หนึ่ง ตอนนี้ตอนเดียว เราได้บทเรียนที่นำไปปรับใช้ได้จริงมากมายครับ หนึ่ง. ภาวะผู้นำในวิกฤต ผู้นำแบบตั๋งโต๊ะ เชิงอำนาจ ปกครองด้วยความกลัว สร้างแต่ศัตรู ไม่เคยได้ใจใคร ซึ่งไม่ยั่งยืน ในโลกธุรกิจก็เช่นกัน หัวหน้าที่เอาแต่ข่มขู่ตวาดลูกน้อง อาจจะทำให้งานเสร็จเร็ว แต่จะไม่มีวันได้ใจทีมงานเลย ผู้นำแบบโจโฉ เชิงรุก เขาแสดงภาวะผู้นำออกมาด้วยการอาสาแก้ปัญหา ในขณะที่คนอื่นๆ ได้แต่บ่นเขากล้าตัดสินใจและรับความเสี่ยง นี่คือคุณสมบัติของผู้นำที่แท้จริง ข้อคิดที่นำไปใช้ได้จริง หนึ่ง. อย่าเป็นนักบ่น จงเป็นนักแก้ปัญหา เวลาเจอปัญหาในที่ทำงานหรือในชีวิต อย่ามัวแต่บ่นว่าทำไมมันแย่อย่างนี้ ให้เปลี่ยนคำถามเป็นเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง สอง. สร้างแบรนด์ให้ตัวเอง การลอบฆ่าตั๋งโต๊ะคือการสร้างแบรนด์ของโจโฉทำให้เขาเป็นที่รู้จักและยอมรับ ในโลกการทำงานก็เช่นกัน การอาสารับงานยากๆ หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆ คือการสร้าง personal branding ที่ดีที่สุด สาม. ฝึกทักษะการด้นสด ชีวิตไม่เคยเป็นไปตามแผน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฝึกคิดเร็ว ทำเร็ว และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เก่งเหมือนโจโฉ แล้วคุณจะเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ คำถามที่พบบ่อย คิว แอนด์ เอ สไตล์เพื่อนคุยกัน หนึ่ง. สรุปแล้วโจโฉเป็นคนดีหรือคนไม่ดีกันแน่ คำถามที่ดีมากครับ ถ้าดูแค่ตอนนี้เขาคือฮีโร่ชัดๆ แต่ถ้าดูต่อไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าโจโฉก็ทำเรื่องโหดร้ายไม่น้อย เขาเป็นตัวละครที่ซับซ้อนมาก ในโลกความเป็นจริงก็เช่นกัน คนเราไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ แต่เป็นสีเทาๆนี่แหละ คือเสน่ห์ของสามก๊กที่ทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้น ข้อ สอง แผนลอบฆ่าของโจโฉมันดีจริง ๆ เหรือ ดูเสี่ยงเกินไปไหม ถ้ามองแบบ play safe มันคือแผนที่เสี่ยงมาก แต่ถ้ามองในมุมของโจโฉณตอนนั้น เขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว การเสี่ยงครั้งนี้จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด มันสอนว่าความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และต้นทุนที่เรามี ข้อ สาม ข้อคิดจากตอนนี้ที่เอาไปใช้ได้เลยพรุ่งนี้มีอะไรบ้าง ง่ายๆเลยครับ กล้าเสนอหน้าในทางที่ถูกที่ควร พรุ่งนี้ถ้ามีประชุมแล้วหัวหน้าถามหาคนอาสาทำโปรเจกต์ใหม่ที่ดูท้าทาย ถ้าคุณประเมินแล้วว่ามันคือโอกาสที่จะได้โชว์ฝีมือและเรียนรู้ ยกมือเลยครับ เหมือนที่โจโฉอาสาไปฆ่าตั๋งโต๊ะนั่นแหละ ก้าวแรกของความสำเร็จมักจะเริ่มจากการอาสาเสมอ เป็นยังไงบ้างครับกับสามก๊กตอนแรก แค่ตอนเดียวก็เข้มข้นและได้ข้อคิดเพียบเลยใช่ไหมครับ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องราวหลังจากนี้จะยิ่งสนุกและซับซ้อนขึ้นอีกหลายเท่าตัว ถ้าชอบการเล่าเรื่องสไตล์ย่อยง่าย ได้ข้อคิดแบบนี้ อย่าลืมไปติดตามช่อง PRATYA ShortCUT ของลุงตุ้ยนะครับ รับรองว่ามีเรื่องราวดีๆ รออยู่อีกเพียบ และต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องวรรณกรรมสามก๊กที่สร้างสรรค์เรื่องราวอมตะนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันไม่รู้จบ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ หรืออยากเริ่มต้นเป็นเจ้าของกิจการ ขออนุญาตโปรโมทสักนิดครับ หากสนใจเปิดร้านแฟรนไชส์รับส่งพัสดุ PayPoint หรือต้องการสั่งซื้อกล่องไปรษณีย์คุณภาพดี โทรไปปรึกษาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด แปด ติดต่อครูโอได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ